สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ ผัวเก่าสุดแค้น หย่าเมียได้ สาม วัน ถูกผัวใหม่โพสต์รูปคู่เย้ย คืนนี้ผมขอนะ แบ่งเวลากัน ควงปืน เก้า มอ มอ บุกกระหน่ำยิง หก นัด ดับคาบ้าน เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บวัตถุพยานหลักฐาน หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในที่เกิดเหตุเป็นบริเวณลานดินหน้าบ้าน พบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาคือนายธนกฤษ อายุ สามสิบเอ็ด ปี หรือชงวัดจันทร์ ขาใหญ่เมืองพิษณุโลก สภาพสวมกางเกงยีน เสื้อยืดแขนยาวสีดำ มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มอ มอ ที่บริเวณลำตัวจำนวน ห้า แห่ง และที่ศีรษะหนึ่งแห่ง ที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนจำนวน เจ็ด ปลอก กระจายเกลื่อนพื้นที่ห่างจากศพไปประมาณ หกสิบ เมตร พบโตโยต้ายาริสสีดำทะเบียนขอขอสามศูนย์สามห้า สุราษฎร์ธานีจอดอยู่ในโรงเก็บรถข้างบ้าน ที่กระจกซ้ายด้านข้างเบาะมีรอยกระสุนปืนจำนวนสองรู พื้นดินทางด้านรถพบซองปืนสีดำตกอยู่หนึ่งอัน ในที่เกิดเหตุพบนางสาวสุทัศตาหรือจิ๊บ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในอาการตกใจ เจ้าหน้าที่จึงได้เชิญตัวไปสอบปากคำที่สภ.จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุชื่อ นายสัญชัยหรือเดีย อายุ สามสิบหก ปี อดีตสามี สุทัศตาที่เพิ่งหย่าร้างกันได้เพียง สาม วัน โดยก่อนเกิดเหตุ สุภัตตาเจ้าของบ้านได้ขับรถเก๋งคันดังกล่าวไปรับนายธนกฤษแฟนใหม่กลับเข้าบ้าน แต่นายสัญชัยอดีตสามีได้ขับรถเครื่องดักซุ่มยิงอยู่หลังบ้าน ขณะที่สุทัศตาขับรถเข้าไปเก็บในโรงเก็บรถข้างบ้านพัก ปรากฏว่าอดีตสามีได้โผล่ออกมาจากทางหลังบ้าน พร้อมปืนและลั่นไกยิงใส่นายธนกฤษที่นั่งคู่อยู่เบาะหน้าจำนวนสองนัด กระสุนถูกลำตัว ผู้ตายได้เปิดประตูรถหนี แต่ผู้ตายวิ่งมาล้มลง ในจุดที่พบศพ ผู้ก่อเหตุจึงไปยิงซ้ำจนเสียชีวิตคาที่ หลังเกิดเหตุได้ขับรถเครื่องหลบหนีไป ส่วนสาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้ เกิดจากการหึงหวง หรือไม่ก็เกิดจากการที่ผู้ตายได้ส่งภาพที่ถ่ายคู่กับสุทัศตา และโพสต์ข้อความว่า คืนนี้ผมขอนะ แบ่งเวลากัน ทำให้อดีตสามีเกิดความแค้นสุดขีด ถึงขั้นเอาปืนมายิงผู้ตายก็เป็นได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริง และจะติดตามออกกฎหมายจับคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ